ทางเข้าโกดังญี่ปุ่นที่แม่สอด
มันจะเป็นท่า มันจะมีหลายท่า
อ๋อ
มันจะมีหลายโกดังที่นู่นน่ะ จะมีท่า9ท่า10มันมีตั้งแต่คุยเป็นหลายสิบโกดังเลย
เออ ไปเดี๋ยวเราลองไปดูกัน คนงานก็จะเป็นคนงานเมียนมาส่วนใหญ่
เจอชอบ
ท่า10
ท่า10
เป็นโกดังมือสองนะ
ที่ท่า ใช่เป็นโกดัง
โกดังของมือสองที่จังหวัดตากอำเภอแม่สอด
มันมี 10ท่า
ไปไปดูฝั่งนู้นกัน จักรยานมีคันเล็กๆ แต่ก่อนอยากได้จักรยานแบบพับได้อะ เดี๋ยวลองดูคันเล็กๆแบบที่พับได้นะว่าเขาเท่าไหร่ แล้วก็เขาแบบแบ่งขายไหม จะมาดูจักรยานกันครับ แล้วก็จักรยานที่เนี่ยคนจะนิยม มาก เพราะว่ามันเยอะ แล้วก็มี แบบคนมารับไปขายเยอะเลยนะจักรยาน ฮัมเมอร์แบบมีเกียร์ตัวนี้สวย โอ้ตัวนี้สวย สวยนะตัวนี้ แต่มันหนัก มันใหญ่ไป ฮัมเมอร์มันใหญ่
โคมาเรียเขาจะเป็นโคมาเรีย นี่ขับรถได้
ต่อได้ไหม ตัวนี้
โคแมน เบาวะเรายกตูดไม่เบา
ไม่รู้อะ ไม่หนัก ตัวนี้เท่าไหร่ครับ <coughs> โคแมนตัวนี้เท่าไหร่
ยังมันตั้งเลยว่าเราไม่ได้ เราไม่รู้เรื่องเขาจะต้องไปคุยไปตัดสินใจแล้วก็ไปขายไปวิ่งขาย
โอ้จักรยานพับได้เยอะเลยนะ เต็มไปหมดเลยนะครับ
แต่ก็เดี๋ยวไว้ว่ากันเดี๋ยวกลับไปนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่ายังไม่ไปเลย
นี่เป็นโกดังจักรยานเลย นู่นอีก นี่จักรยานสองล้อก็มี
ได้หรอหายแล้วได้ไม่มีแล้ว เหลือแค่ไออย่างเดียว เออเดี๋ยวนี้โปรแกรม
ดีเว้ย
อ่า คือไอตัวล้อใหญ่อะกูมีแล้ว
นี่ไปพัก
ไหนอ๋อไฟฟ้าไม่ไหวไฟฟ้าขี่มอเตอร์ไซค์ดีกว่า
ไม่ต้องนี่ปั่นปุ๊บเก็บไปในตัว
จักรยานไฟฟ้าก็มีนะ อืม
ไม่ ไม่เคยเจอภูเขาโน่นนะ
ครับ พี่เขายังไม่รู้ราคานะครับเพราะว่าเขาเฝ้าร้านไม่รู้ว่าเขาขายเท่าไหร่ นี่ตัวนี้จี๊ป โอ้หนักอยู่นะ คืออยากได้อันเล็กๆแต่ว่ามันไกลเนาะแล้วอยู่อีกตั้งหลายวันต้องอาจจะต้อง ถ้าไม่ถูกใจก็คงไม่ได้เอาอะไรครับ ตัวขาวนี่เล็กดีนะไม่มีแต่ไม่มีเกียร์ แต่ไม่ต้องมีเกียร์ก็ได้ เอาแบกขึ้นรถไฟได้นะ แบกขึ้นรถไฟแล้วไปขี่ คันนี้เท่าไหร่อะครับพี่ คันเนี้ย
2,200ครับ
2,200
เออ
2,200เออเดี๋ยวกำลัง
มาสองอ่ะ
ขอดูก่อน
แต่มันไม่ มันธรรมดา ไม่เกียร์นะ
ก็ไม่เกียร์ แต่ก็มีหลายตัวนี่ ตัวเนี้ยก็จะมีเกียร์ ใหญ่ขึ้นมานิดนึง นี่บางตัวก็มีโช้คแต่ว่าคือแผนของกูก็คือ ถ้าเอาแบบ พกพาไง แล้วกางออก ก็ไม่อยากได้ใหญ่มาก
เนี่ยกำลังเลี้ยวเรื่องเกียร์นะ ได้เลย
อืม ดีนะ
บอกได้ ปรับได้ ค่อยปรับขึ้นได้อีกเนี่ย
ปรับข้างในครับ แต่ว่าข้างในไม่เยอะแล้วครับอันนี้เก่งนี่
อ๋อนี่สุดแล้วเหรอ
อ๋อ
แต่ว่าต้อง เยอะยาวครับ
ไม่ใช่หรอก
ได้
อืมเดี๋ยวลองดูดิ
มันจะปวดขาเปล่า
เดี๋ยวลองดูดิ อืม เดี๋ยวขอวนดูตรงนี้หน่อยนะครับ เฮ้ยก็พอได้อยู่นะ แต่ระยะ ก็ แต่ระยะวิ่งวิ่งไกลๆไม่แน่ใจเดี๋ยว
เปล่าอะ
ก็ไม่หนักมากก็ไม่หนักมาก
อลูมิเนียมนะเบาอยู่แล้ว
อืมก็ไม่หนักมากได้อยู่ อืม
เลย
เดี๋ยวขอดูอีกหน่อย
ถ้าชนิดก็อันนี้ก็ราคาเท่ากัน อันนี้มันก็จะเป็นเกียร์อันนี้ไม่มีเกียร์
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ปรับออกเครื่องได้เยอะ
อืม ตัวนี้ก็เท่ากัน เดี๋ยวผมขอเดินดูอีกหน่อยนะพี่โอ้เล็กก็เล็กจริง <laughs> แบบจักรยานเด็กเลย ลองดูเครื่อง สนาม อันนี้คือแบบที่ ไปแคมปิ้งนะครับแบบที่ไปแคมปิ้งก็มีนี่ มีทั้งวางกับพื้นแล้วก็ตัวแบบยืนทำอาหารได้ กระเป๋า พวกเครื่องแก้วโอ้ไม้เบสบอล
คุณราคาเขาดูดิ
บันไดด้วย
ฟังแมน
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยน้อง
ปังแมน
500 500
400ได้
อ๋อ แล้วพวกไม้เบสบอลล่ะครับ พวกไม้เบสบอลอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เอาเลยค่ะ
ละร้อย
อันละร้อย
ถูก
อืม แบบนี้อันละร้อย
แก้ว แก้วที่เขาติดแก้ว
อืมมีของไนกี้ด้วย
นี่อะไร
จานนี้ก็พวก เซรามิก จานเซรามิกมีเยอะ หมวกขี่จักรยาน อ๋อถ้วยแบบนี้ไงถ้วยใส่พวกซุปมิโซะ นี่ตุ๊กตา กล้องดูดาว กระเป๋ายังไม่มีตัวถูกใจเลยนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าของเยอะนะ แล้วก็ถูกดีนะ นี่ไม้เบสบอล ซามูไร อ๋อ เป็นซามูไรไม้ อ๋อ ซามูไรของเล่น ซามูไรไม้ โอ้ตัวนี้ดีนะ ตัวนี้ยังสวยอยู่ เป็นขนาดใหญ่นะ ลูกตัวนี้ยังใหม่อยู่เลย เป็นโมเดลการ์ตูนนะครับ ทีมญี่ปุ่นนะครับ ปี 2006 ของเก่านะตัวนี้ อ๋อ ร้านนี้มีเฟอร์นิเจอร์ด้วย นี่ครับ ชื่อร้านน้องมะลิ ขาตั้งกล้อง เป็นแบบกล้องใหญ่ไม่ได้เป็นตัวหนีบ
ไอ้หม้ออบไหมหม้อดิน
อ๋อ อันเท่าไหร่ครับ
อะไร200
200 บาท
350 200แล้วผมถามโทร
ผมได้ แก้วลิขสิทธิ์มา2 ใบ
ไปถามน้องเขย
60 บาทนะ30
โอ้
แก้วอะไรวะ แก้วดิสนีย์
ดิสนีย์ฮะ
โทรไปถามน้องเขยน้องเขยบอกถ้าของใหม่ๆก็ใบหนึ่ง700-800
ครับ
อันนี้ของ
ผมว่า
คนตายไม่เป็นไรเป็นของ
<laughs>
9
ไหนไหนไหนโชว์ดิ
แก้วดิสนีย์
เฮ้ยไม่ธรรมดา
แก้วดิสนีย์ อันนี้มิกกี้เมาส์อันนี้โดนัลด์ดัก
อ่า
มันไม่มีอย่างอื่นแล้ว
อันนี้โดนัลด์ดัก อันนี้โดนัลด์ดัก
โอ้นี่เดี๋ยวนั้นดัก
ไม่ใช่
ไปลองไปดูฝั่งนู้น
ไปดูฝั่งนู้นบ้าง
การทำนี่ไม่ดีเยอะแยะเลย
อ่ะละ500
10ไอ้500
500
แล้วเนี่ย
อืม
หมด
<laughs>
ต่อเดี๋ยว300ให้
พันหนึ่งโอ้โห
ล้อได้ค่ะ
ลดได้
เออแต่เลยแต่เลย
อันนี้เท่าไหร่
มาจ้าเอาค่ะค่ะ
ไม่ของ
อ่า
โอ้ไป
โหนี่มันเป็นรถขนใหญ่เลยนะ อันนี้เป็นรถแบบ ใส่ตู้คอนเทนเนอร์เลย อ๋อ นี่จะเป็นรถแบบขนของออกมาเลยนะ ตัวนี้จะเป็นโกดังที่10โหนี่ทองเหลืองปะเนี่ย ไม้เหรอ เฮ้ยทองเหลือง หรือทองแบบพวกทองเหลืองทองแดงอ่ะอินซี โอ้
เจอเจอเพย์5บอกด้วยนะ
ได้ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ5,500อ๋อ ดูเก่าดีนะ อ๋อแต่มันมายึดน็อตตรงนี้เหรอ อ๋อ อ๋อเป็นงาน ถ้วยงานเซรามิกจะเยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นงานถ้วยงานเซรามิก อันนี้จอคอมรุ่นเก่า เฮ้ยเนี่ย เครื่องเกมเว้ย
ตลับเกมยาก
ไม่มีแล้วมั้งระดับเกมเน้นโชว์ปะ มันเป็น Family ที่ขายในญี่ปุ่นปะวะ เฮ้ย
เออหาตลับเกมไม่ได้เลย
เฮ้ย
มีหม้อไฟอะไรพร้อมเลย
เนี่ย เออ บนบนล่างล่างซ้ายขวาซ้ายขวา
ประเด็นคือตลับเกม นี่เป็นเกม ใช่วะ
ไม่ใช่ อันนี้มันเครื่องออกกำลังกายสเก็ต
นี่ไงแต่
สเก็ตเป็นของญี่ปุ่น
รู้
อ๋อ อันนี้อะไรที่เล่นแผ่นเสียงเหรอ
เล่นแผ่นซีดี
อืม นึกว่าเป็นแบบ Family นี่นะ
เนี่ย
นี่ไง นี่ Family Computer
เพย์หกเพย์หกเรามาเพย์ไม่เรามาเพย์ห้าเว้ย
พูดถึงเกมมันก็เจอสองอันนะ เป็นของ Family แต่แบบเหมาะกับการเอาไปโชว์เว้ย
โอ้ใช่
เอาไปโชว์แบบ ยุค 90 นะ
เรียกอะไรนะฮีเตอร์อะ
ใช่เหรอ
ใช่ไหมเออใช่ฮีเตอร์เอ้ยเตาแก๊ส
ไม่ใช่มันเป็นแก๊สเตาแก๊สนี่ไงที่น้องเขาบอกว่าอันนี้กับอันนี้คู่กัน
หรอ
เออมันเป็นหม้อแล้วก็ใส่ตัวนี้
ก็เป็นฮีเตอร์สำหรับพวกแคมปิ้งอะไรพวกนี้
อันนี้พวกแนวแคมปิ้ง พวกเก้าอี้นี่กล่องใส่แมว หม้อ เฮ้ย นี่ นี่ เป็นเทฟลอนปะวะ เทฟลอนแบบลอกยังวะ
ไม่น่ารอด
ครับแบบนี้อันเท่าไหร่ครับ
အမဘယ်ဦးပန်းရောက်လေးကဘယ်လောက်လဲမကိတ် 250
250 บาท จะขอดูก่อนนะครับ250แต่มันเทฟลอนนะ เฮ้ยตะเกียง
นี่เป็น LED แล้ว
เอาเหรอใส่ถ่านเหรอหรือชาร์จเอา
เออ ใช่
ใส่ถ่าน
ไม่ใช่
อ๋อ ยังเป็นใส่ถ่านอยู่ เนี่ยนักกอล์ฟแต่ต้องไปหาไม้มาเติมนะ เนี่ย <laughs> เออ
นี่เลยพาน
เนี่ยเหรอครับ
สีเขียวที่เดินผ่าน ไอ้นี่เหมือน walker ของคน
ใช่ใช่เหมือนคนเดินไม่ถนัด อ๋อร้านเดียวกัน เอ้ยคนละร้าน กล้องเว้ย มองเห็นปะวะ <laughs>
กำลังเล่นไอ้มอนอยู่
เออเล็งเล็งมันดูดิ
นี่ด้านนี้ชัดว่ะ
เอาเหรอ แสดงว่าเราปรับโฟกัสไม่เป็นเว้ย
โอแมนโอแมน
เห็นไหม
ไม่เห็นเลย
<laughs>
โอ้ขอโทษวะ
ตัวนี้มีฝาอย่างดีเลยนะ
นี่น้ำมัน
เฮ้ยตะเกียงน้ำมัน
นี่ก็น้ำมัน
อันนี้ก็ใส่ถัง
ไส้นี่ เราใส่ถัง
อ๋อใส่ถ่าน
อันนี้ก็ใส่น้ำมัน
คลาสสิก
โยกไม่ได้มันก้านมันแข็งกว่า ก้านไม่แข็ง ก้านมันแข็ง
ได้แหละมันเป็นไส้ไง
ไส้ มันมีในแคมปิ้งไม่มีเปลี่ยนแต่เนี่ยมันแต่เนี่ยแต่โยกเนี่ย
อืม
ทานค่ะ
ได้ไหม
เนี่ยมันไม่ค่อยขึ้นละ
เอ้ยมันก็ยังขึ้นอยู่
ขึ้นนิดเดียว เท่าไหร่
สมัยก่อนกูเคยมีนะตะเกียงเจ้าพายุอ่ะ
มันต้องเป็นอีกแบบตรงที่มันแบบที่มันโยกแล้วไฟมันสว่างกว่าที่มัน
เออ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันหายไปไหนละ
ไฟเป็น นี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
300ค่ะ
อืม ตัวนี้300
นั่งเป็นครอปได้
สวยนะ
ว่ามันใช้ได้
เออแต่สมัยก่อนมันใหญ่กว่านี้ปะ มันอันใหญ่กว่านี้นะอืม ส่วนใหญ่ราคาจะไม่มีติด ปูนปัตเตอร์ แล้วตุ้ยจะสนใจคล้ายๆผม จะมองพวกเครื่องครัว เพราะช่วงนี้ผมสนใจการฝึกทำอาหารอยู่
ผมสนใจมานานแล้วเต็มบ้านเต็มช่องหมดแล้ว อันนี้ผมจะเลือกเองอย่างนะแต่อันเนี้ย1,100เลย
อืม
หม้อ
เป็นเหล็กเป็นเหล็กเลยนะครับนั่นนะตัวนี้เป็นเหล็กเลย
Camper เลยนะ Camper Collection
อืม
ไปแขวน มีนั่นใส่ด้วยมีถุงใส่มีกระเป๋าใส่
อืม ยังมีกระเป๋าอยู่ด้วย ตัวนี้1,100
ไม่มีสามใช่ป่ะ
มีค่ะถ้ามุ่งมีโทษนะคะ
หรอ
ข้างในก็ขาตั้งค่ะพี่
ข้างในเขาอยู่ข้างในใช่ไหม
ต้อง
ค่ะ
เท่าไหร่
ลองกลางอ่ะที่จะเอาอ่ะ
ถามพระอุปกรณ์ไม่ต้องกลาง
มี
โฟ
มีค่ะ
โฟแมนมัน โฟแมนถ้าเกิดรุ่นเครื่องบินรุ่นเขาโฟแมนอ่ะไงมือสองก็ขายได้
อืม
มันมีคนเล่นเนี่ย
ดู
เป็นโฟแมน
อืม ทัวริง
อันนี้เป็นพวก camp car
อืม
ถ้าเผื่อเด็ก trekking ไม่ไหวแบบไม่ไหว
ใช่ใช่ มันจะหนักเกิน
เต็มเลยเต็ม
นี่น่าจะ สามคน ไปนี่นะ นี่น่าจะหลายคนอยู่
ตุ๊กตาจีนตุ๊กตาทหารจีน
เนี่ยเราอยู่
เนี่ย เนอะมีดญี่ปุ่นอาจจะดี
แต่เนี่ยโคมอยู่แล้วเนี่ย
อืม
มีลักซี่
โอ้
นี่ด้วย เรา
โหแล้วมีดยาวนะ
คัตเตอร์เท่าไหร่วะถามไหม
<laughs> คัตเตอร์ยังมีขายเลย
โอ้
อืม มีดแบบทำครัวนะพวกเนี้ย
นั่นแหละเสียหรอก นี่ค่ะเป่า
เฮ้ย
ที่
โอเคเลยนะ 400อ่ะ
นี่น่า ขาเนี่ยเป็นค้ามันใช่ไหมเนี่ย
ในผ่านได้เลยแบบใหม่
อืม
รู้ว่าติด
ได้เลย
ตัวนี้เป็นกระทะ
เป็นกระทะ
แต่ว่าตอนนี้มันเป็นสนิม
ไม่เป็นไรต้องขัดออก ฝาถอดได้
เราได้แค่นี้
นี่ไม่ใช้ไว้ไม่ใช้ได้
อ๋อเป็นผัด แล้วก็เป็นย่าง
ยกใส่ให้หมด มีมาบ่อยไหมทาง
คะ
มีมาบ่อยไหม
ไม่บ่อยค่ะอันนี้ก็มาด้วยนะคะเก้าอี้เตียงก็มาแยกค่ะ
อ๋อ
เก้าย่างก็มาด้วยค่ะ
โอ้ตัวนี้600ของยี่ห้อโคแมนนะโคแมนก็จะเป็นสายแคมปิ้งคนจะรู้อยู่แล้ว
นี่เดี๋ยวทำอะไรตัวนี้เท่าไหร่
<laughs>
ไม่ได้ขาย
อันนี้จะเป็นท่าเรือที่10